มาลงรายละเอียดในส่วนที่กระทรวงการต่างประเทศวันนี้ได้เชิญคณะทูตจากรัฐภาคีออตตาวานะคะมากันเยอะเลยราวๆ70 คนฟังความจริงเกี่ยวกับปมที่กัมพูชาเขาละเมิดอนุสัญญานี้แล้วเขาก็ใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่หลังจากนั้นก็ยังมีเหตุที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดและได้รับบาดเจ็บอยู่เลยค่ะ วันนี้กระทรวงการต่างประเทศนะคะจัดกิจกรรมคือเราเชิญคณะทูตของกลุ่มรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาให้มารับฟังความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์การใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของฝ่ายกัมพูชาภายหลังจากที่มีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาดหลายนาย ซึ่งวันนี้คนที่มาเข้าร่วมเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด67คนจาก41ประเทศ1องค์กรและ4องค์การ การบรรยายเป็นไปอย่างราบรื่นผู้เข้าร่วมประชุมต่างให้ความสนใจค่ะนายมาริส เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอัดคลิปนะคะเนี่ยเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมก็เปิดเผยว่าในวันนี้มุ่งเน้นที่จะอธิบายให้คณะทูตเข้าใจถึงสถานการณ์ทุ่นระเบิดที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา จะให้ข้อมูลที่ครบถ้วนและถูกต้องเกี่ยวกับสถานการณ์ทุ่นระเบิดแก่ประเทศที่สำคัญและองค์กรระหว่างประเทศภายใต้อนุสัญญาออตตาวาตลอดจนประเทศสมาชิกอาเซียน เป็นเวลากว่า2ทศวรรษแล้ว2ทศวรรษนี่ก็คือ20ปีนะคะคุณผู้ชมที่ประเทศไทยได้ยึดมั่นในพันธกรณีทางกฎหมายภายใต้อนุสัญญาออตตาวาอย่างเต็มที่จวบจนถึงปัจจุบันเราได้กอบกู้และส่งคืนพื้นที่ที่มีการวางทุ่นระเบิดมากกว่า99%ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 2,500 ตารางกิโลเมตรกลับคืนสู่ชุมชนของเราอีกทั้งได้ดำเนินการและยังคงให้ความช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากทุ่นระเบิดเพื่อให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและปกติสุข และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะในการประชุม GBC นะคะก็ได้มีการตกลงหยุดยิงฝ่ายไทยเองปฏิบัติตามข้อตกลงนี้โดยสมบูรณ์ แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจที่ไม่ถึง5วันหลังจากการประชุม GBC ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดอีก2ครั้ง หลักฐานยืนยันอย่างชัดเจนว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้เพิ่งจะถูกวางใหม่โดยฝ่ายกัมพูชาค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเรามีหลักฐานให้คณะทูตดูด้วยนะคะใหม่กิ๊กเลยทุ่นระเบิดแต่ละอันที่เราไปเจอในบริเวณรอบๆชายแดนไทยกัมพูชาจุดที่เราไปลาดตระเวนและทหารของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงให้คณะทูตของรัฐภาคีออตตาวาเนี่ยเขาฟังว่าเหตุการณ์ทุ่นระเบิดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแสดงให้เห็นว่ากัมพูชายังคงจงใจละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง และข้อตกลงหยุดยิงที่ตกลงกันไว้เมื่อเร็วๆนี้ ยิ่งไปกว่านั้นกัมพูชายังจงใจละเมิดพันธกรณีหลักภายใต้อนุสัญญาออตตาวาอีกด้วยค่ะ